สวัสดีครับวันนี้เย็นวันอาทิตย์ที่เก้านะครับวันนี้พาเด็กๆมาออกกำลังนะครับ น้องยาดาแล้วก็น้องนิวน้องนิวมานี่ก่อนลูก มาวอร์มก่อนเร็ว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเปลี่ยนข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพร้อมยังครับ
ใครครับ
กี่รอบครับ กี่รอบครับ
สองครับ
สองรอบครับหนึ่งกิโลไปโอเคไปพี่ยาดานำน้องไป
ว่าไหน
ไม่ไม่ต้องดูเอานี่นี่ข้างล่าง
ข้างในนี่คือ
ใช่ใช่เอาไป เร็วเร็ว ไป ลูก ช้าช้าช้าอีกนิดนึง นิวนิวก้าวก้าวสั้นๆ เอออย่างพี่ยาดาเนี่ยจะได้เหมือนเนย เออ นั่นแหละพี่ยาดารอน้องด้วย ถ้าเนยเดิน เออนั่นแหละ พี่ชายมาแล้ว เดิน เดินเร็วๆลูก ไป มาวิ่งวันแรกนะครับสำหรับไอ้ตัวเล็ก น้องนิวพี่ชนนปั่นจักรยานคุม วิบากนะครับตอนนี้ ขี่รถวิบาก เนอะ เหนื่อยไหมครับ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าฮะ
เหนื่อยครับ
นิดหน่อยครับหนึ่งรอบแล้วได้ครึ่งกิโลแล้ว
ครับ
แล้วอีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
สู้ครับ
ถ้าปั่นแฮมรอบจะได้ เอ้ยถ้าวิ่งแฮมรอบจะได้
นิ้วมา เห็นไหมไป เลย รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย ไปให้ไหนลูกมาทางนี้มาตรงกลาง <laughs> รอบสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เราได้หกร้อยเมตรแล้ว พี่ดามา ไป อ่ะวิ่งสวย ไหวไหม ไหวไหมครับ อีกครึ่งรอบ เอามือออกจากกระเป๋ากางเกงด้วยเดี๋ยวเลอะนะ อ่าเรียบร้อยครับสองรอบในดาพอดูนาฬิกาหน่อย เท่าไหร่เอ่ย อ่าสองรอบนะครับระยะทางหนึ่งกิโลสองร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ เรียบร้อยเก่งมากวันแรกของวันนะครับสำหรับ น้องนิวแล้วก็น้องยาดา แล้วพี่ชนนปั่นจักรยานนะครับดูแล สองรอบ ครับผม พอยัง เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยโอ้พี่ยาดาเหนื่อยไหม อ่ะจบคลิปหน่อยคลิปนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน
บายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นิวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสู้ๆ เอาสู้ๆหน่อย
ครับ
ครับผมสู้ๆบ๊ายบาย
สู้บายบายครับ ได้จับ